ปาดาดาปะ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 ดีดาปะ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 ดีดา Shinete ปะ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 ดีดา
สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับฝ้ายในรายการ Shinete' Travel รายการที่จะพาคุณไปสนุกกับการช็อปชิมชิลกับนักธุรกิจชิเนเต้ที่ประสบความสำเร็จทั่วประเทศไทยค่ะ และในวันนี้นะคะฝ้ายก็เดินทางมาอยู่กันที่จังหวัดสุรินทร์นั่นเองค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปพบกับนักธุรกิจชิเนเต้ที่ประสบความสำเร็จนั้น ขออนุญาตในการมาสักการะศาลหลักเมืองแห่งนี้กันก่อน เพื่อความเป็นสิริมงคลกันค่ะ ตามฝ้ายไปด้านในเลย และตอนนี้นะคะฝ้ายก็อยู่ที่ร้าน Celebrate ค่ะ ซึ่งร้านแห่งนี้เป็นร้านอาหารโปรดของนักธุรกิจชิเนเต้คนเก่งของเรา และตอนนี้ก็นั่งอยู่ข้างๆฝ้ายแล้วค่ะ ขอต้อนรับคุณกชกรศิริประภาวงศ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกว่าพี่อ้อมแล้วกันนะคะ
ค่ะได้
วันนี้สวยสดใสออร่าเปล่งปลั่งมากเลย มาวันนี้พาฝ้ายมาอยู่ที่ร้านอาหารแห่งนี้กับร้าน Celebrate ที่นี่พี่อ้อมรู้จักร้านอาหารแห่งนี้ได้ยังไงคะ
ก็ตั้งแต่ตอนเรียนแล้วค่ะก็คือคุณพ่อคุณแม่พามาทานค่ะตั้งแต่15ปีที่แล้ว
โอ้โหแสดงว่าร้านแห่งนี้นี่คือเปิดมาอย่างยาวนานมาก
ใช่ ใช่ค่ะ
ฉะนั้นจะต้องมีจุดขายหรือว่าเป็นสิ่งที่เราประทับใจมาบ่อยๆคืออะไรเอ่ย
ใช่ ก็คือกับข้าวเขาจะมีทั้งไทยจีนอาหารฝรั่งนะคะ
หลากหลายมากที่สั่งเป็นประจำแล้วก็ชื่นชอบเลยมีเมนูอะไรบ้างคะ
หลากหลาย ก็มีขาดไม่ได้เลยนะคะก็เป็นปลากระพงทอดสมุนไพร
ว้าว
ใช่แกงส้มโชมกุ้ง
ค่ะ
กระทงทอง
อันนี้คือเป็นเมนูหลักๆที่ต้องสั่ง แต่ว่ายังมีอื่นๆอีกมากมาย
ใช่ใช่
ฉะนั้นอย่ารอช้าเราไปสั่งอาหารกันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่
ร้าน Celebrate ตั้งอยู่ใจกลางเมืองสุรินทร์ เป็นร้านอาหารนานาชาติรสชาติเยี่ยมระดับ 5 ดาว ด้วยฝีมือและสูตรโดยคนไทย บรรยากาศร้านดูอบอุ่น เหมาะกับการทานอาหารหรือฉลองในวันสำคัญต่างๆ อาหารที่นี่มีความหลากหลายทั้งคาวหวาน แถมวัตถุดิบต่างๆ เช่น ผักสดก็เป็นผักปลอดสารพิษ เมนูอาหารแต่ละเมนูนี่น่าลองทานทั้งนั้นค่ะ ร้านนี้เปิดตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่ม ทางมาร้านให้ใช้ถนนสิริรัตน์ตรงไปจนถึงปากซอยสปีด ร้านจะอยู่ตรงกลางซอยเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้ามาสุรินทร์ต้องมาฝากท้องให้อิ่มอร่อยกันที่ร้านเซเลบเรตค่ะ หรือถ้ามาไม่ถูกอยากจะจองโต๊ะ ก็สามารถโทรได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 044 518 900 หรือ 044 531 831 ค่ะ เดี๋ยวระหว่างที่เรากำลังรออาหารที่สั่งไปแล้วนะคะพี่อ้อมขออนุญาตถามนิดนึงว่าได้เริ่มในการทำธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามตั้งแต่เมื่อไหร่เลย
ก็เริ่มตั้งแต่เมื่อตอนจะ5 ปีที่แล้วค่ะ
ค่ะ มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างคะ
ก็มีทุกแผนกเลยนะคะ ของเราจะมีทั้งแผนกเกี่ยวกับเส้นผม
ค่ะ อ๋อ
เมคอัพ
ค่ะ
อาหารเสริมเกี่ยวกับบำรุงผิว
โอ้โห
แล้วก็ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการบำรุงใบหน้าค่ะ
พูดง่ายๆคือทั้งภายนอกแล้วก็ภายในคือครบหมดมาในร้านร้านเดียวอย่างนี้ชื่อร้านว่าอะไรเอ่ย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่ บิวตี้มอลล์สุรินทร์ค่ะ
อย่างนี้ใหญ่ที่สุดของภาคอีสานเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เห็นบอกแอบมีสโลแกนร้านด้วยคืออะไรเอ่ย
ใช่ก็คืออาณาจักรแห่งความสวยความงามแต่ราคาสบายกระเป๋าค่ะ
รู้จักได้ยังไงเอ่ย
ก็ตัวแทนค่ะ ตัวแทนมาหาชิเนเต้
ค่ะ
เราก็เลยเริ่มติดต่อกับทางบริษัทชิเนเต้ค่ะ
ติดต่อกับทางบริษัทโดยตรงเลย
ใช่
และติดต่อนำผลิตภัณฑ์สินค้าเข้ามาล็อตแรกเยอะไหมอ่ะ
ล็อตแรกก็เปิดไปประมาณ200,000 บาทค่ะ
อันนี้คือล็อตแรกเหรอคะ
ล็อตแรกค่ะ
มาปั๊บเป็นยังไงบ้าง
ก็ ไม่กี่วันค่ะ ก็ขายหมด
โอ้โห แสดงว่าเป็นที่ต้องการของลูกค้าก็คือมีการถามถึง
ใช่
เราเลยได้มีการนำมา
ใช่ ใช่
จำหน่ายที่ร้านของเรา
ใช่
และอย่างนี้ตัวไหนผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่แบบลูกค้าชื่นชอบ แล้วก็กลับมาซื้อกันบ่อยๆอะคะ
ก็เป็นชุดครีมชิเนเต้ค่ะ
เหมือนเป็นแพ็กเกจอย่างนี้หรือเปล่าคะ
เป็นแพ็กเกจเลยค่ะ
ก็คือเป็นตัวแพ็กเกจ gift set แบบนี้เลย
ใช่ใช่ตัวนี้เลยค่ะ
อย่างนี้เลย ในเซตนี้มีอะไรบ้างเอ่ย
ก็มีโฟมนะคะมี
พี่ออมแนะนำนิดนึง
cleansing นะคะ แล้วก็มีในส่วนของการบำรุงตอนเช้ากับตอนเย็นค่ะ
อ๋อ ค่ะ อาหารมาแล้วค่ะ แล้วตอนนี้เมนูที่เราสั่งก็ครบทุกอย่างแล้วอยู่ด้านหน้าของเรา
ใช่ค่ะ
โอ้ยพี่คะ
นี่เลย
หน้าตานี่คือน่าทานมากแต่สีสันนี่คือเชื่อว่าต้องแซ่บแน่นอน
จริงๆค่ะ
แซ่บแบบของชาวอีสานเราที่เราชอบกันเนาะ
จริงๆค่ะแซ่บแซ่บเลยค่ะที่นี่
แล้วไม่กุ้งที่ตัวใหญ่ขนาดนี้คะพี่อ้อม
ก็ตัวนี้เป็นกุ้งแม่น้ำนะคะ
ปาดาดาปะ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 ดีดาปะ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 ดีดาปะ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 ดีดา
โอ้โห ไม่ผิดหวังเลยค่ะพี่อ้อมรสชาติอาหารแต่ละเมนูแต่ละอย่างนี่คือแบบเด็ดจริงๆอ่ะหลังจากที่เราอิ่มท้องกันไปแล้วขออนุญาตถามข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงว่าพี่อ้อมมีเทคนิคอย่างไรในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนะคะ
ก็ตัวนี้คือเราต้องซื่อสัตย์สุจริตนะคะ แล้วก็มีความขยันหมั่นเพียรแล้วก็รักตัวแทนที่โตมาพร้อมๆกับเราค่ะ
ก็คือเติบโตถือว่าเติบโตไปด้วยกันใช่ไหมคะก็ถือว่าทำธุรกิจกับชิเนเต้มานานแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
อย่างนี้ตำแหน่งร้านของทางพี่อ้อมค่ะ Beauty Mall อยู่ตรงไหนเอ่ยเผื่อคุณผู้ชมสนใจมาที่สุรินทร์จะได้แวะเวียนมาหากัน
ค่ะก็ที่ตั้งของ Beauty Mall นะคะก็ ถนนเทศบาล1นะคะตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะก็สังเกตไม่ยากเลยนะคะมาถึงปุ๊บก็เป็นถนนเส้นหลักอีกเส้นหนึ่งของสุรินทร์นะคะ
ค่ะ
เบอร์โทรติดต่อนะคะ044 530 889
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่คนที่สนใจจะมาเรียกว่าสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชิเนเต้ก็มาแวะเวียนที่ Beauty Mall กันได้
ค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะฝ้ายก็ต้องขอขอบคุณพี่อ้อมมากๆเลย หรือว่าคุณกชกรศิริประภาวงศ์ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่ได้มาบอกเล่าถึงจุดเริ่มต้นในการทำธุรกิจ แล้วก็เป้าหมายว่าเรามีความสำเร็จจะมุ่งไปสู่ยังไงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ได้พามาที่ร้านอาหารเซเรเบรตด้วย ซึ่งวันนี้บรรยากาศอาหารนี่คือรสชาติอาหารอร่อย แล้วก็บรรยากาศสวยงามอบอุ่นจริงๆนะคะใครที่แวะเวียนมาที่จังหวัดสุรินทร์อย่าลืมแวะมาที่นี่กันค่ะ
ใช่ใช่
และวันนี้นะคะฝ้ายกับพี่อ้อมก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Shinete' Travel รายการที่จะพาคุณไปสนุกกับการช็อปชิมชิลกับนักธุรกิจชิเนเต้คนเก่งทั่วประเทศไทย วันนี้ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
Shinete.